เรียนท่านเลขาธิการวุฒิสภา ท่านนภาพร ใจสัจจะ ท่านผู้อำนวยการสำนักวิชาการ สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ท่านรองศาสตราจารย์สมพร อิฐวิลานนท์ ท่านอาจารย์นันทพร อังคติชาติ แห่งสถาบันวิจัยเพิ่มผลผลิตแห่งชาติ ท่านดรนนทฤทธิ์ พิสนระยบุตร แห่งสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย ท่านผู้บริหาร ท่านนักวิชาการ ท่านนักวิจัย และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ในนามของสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช ภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม มีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมในการประชุมเชิงนโยบาย เรื่องอนาคตประเทศไทย ในมิติเศรษฐกิจ ผู้ประกอบการและอุตสาหกรรม เกษตรกรรม และบริการ ซึ่งเป็นประเด็นที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการนำสู่ในเรื่องของการพิจารณาและพัฒนางานทางด้านแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ซึ่งการประชุมในครั้งนี้นับเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการที่จะฉายภาพมองเห็นภาพและการวิเคราะห์อนาคตของประเทศไทยในมิติเศรษฐกิจของผู้ประกอบการและอุตสาหกรรมเกษตรกรรม รวมถึงการบริการในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า ซึ่งชุดข้อมูลที่ได้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการยกระดับการต่อยอด การขับเคลื่อนให้เกิดการสร้างเครือข่ายความร่วมมือ การวางแผน การดำเนินงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายและทิศทางการดำเนินการร่วมกัน อันจะเกิดประโยชน์สูงสุดในการทำให้เกิดกลไกการพัฒนาด้วยงานวิจัยและนวัตกรรม ในส่วนของวช เป็นหน่วยงานที่มีภารกิจหลักในการบริหารทุนวิจัยและนวัตกรรมของประเทศ รวมถึงกลไกหนุนเสริมในการนำองค์ความรู้จากงานวิจัยไปสู่การใช้ประโยชน์ ซึ่งโครงการประเทศไทยในอนาคตหรือ Future Thailand นี้นับเป็นรูปแบบของกลไกการทำงานเพื่อกำหนดเป้าหมาย กำหนดแผน โดยได้ชุดข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือในการดูอนาคตในระยะยาว โดยใช้การคาดการณ์เชิงยุทธศาสตร์ การฉายภาพอนาคต การวางฉากทัศน์ รวมถึงการวิเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์ ที่จะทำให้เห็นการประเมินสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในมิติที่สำคัญในหลายมิติ และยังคงเป็นการวางทิศทาง วางนโยบายของประเทศไทยในอนาคต โครงการนี้ได้มีการดำเนินการมาในช่วงปี และได้ผลการวิเคราะห์การประเมินในเชิงของยุทธศาสตร์ที่พึงประสงค์ที่สามารถฉายให้เห็นฉากทัศน์ เห็นหมุดหมายในการวางแผนในการนำไปสู่ในเรื่องของชุดข้อมูลสำคัญของตัวแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ยุทธศาสตร์ชาติ รวมถึงการนำชุดข้อมูลไปประยุกต์ใช้ในการกำหนดเชิงกลยุทธ์ หรือตัวแผนงานสำคัญทั้งของภาครัฐและภาคเอกชน ซึ่งจะได้ประเด็นสำคัญสำคัญในการวางแผนเชิงนโยบาย ซึ่งจะเป็นประโยชน์ในการบริหารสถานการณ์ประเทศไทยในอนาคต ซึ่งในเรื่องของประเด็นการวิจัยอนาคตของประเทศไทยนี้ทั้งในเรื่องของมิติเศรษฐกิจของผู้ประกอบการของภาคอุตสาหกรรม และของทางด้านการเกษตร เป็นการดำเนินการวิจัยที่มีเป้าประสงค์ทั้งในรูปแบบของการทำงานเชิงสังเคราะห์ การอภิปรายร่วม การสรรหาแนวทาง และการนำชุดข้อมูลมาใช้ในการขับเคลื่อนทิศทางเศรษฐกิจของประเทศไทย มีหน่วยงานหลายหน่วยงานที่มีความเกี่ยวข้องในการดำเนินการดังกล่าว ซึ่งสามารถที่จะนำ รูปแบบของการทำงานไปใช้ในการวางนโยบาย การวางเป้าหมาย การคัดกรองในกลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ในส่วนของการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจในด้านต่างๆ ทั้งในด้านสังคม ด้านเทคโนโลยี ด้านเศรษฐกิจ ด้านสิ่งแวดล้อม รวมถึงทิศทางทางการเมือง เพื่อที่จะให้สามารถวางรูปแบบการดำเนิน อนาคตของประเทศไทย ทั้งในภาคเศรษฐกิจ ภาคสังคม ให้เกิดขึ้นได้อย่างเป็นระบบ นอกจากนี้กลไกที่มีความสำคัญอย่างยิ่งอีกอันหนึ่งก็คือ ในเรื่องของการพัฒนาทักษะ การมุ่งเน้นในเรื่องของการดูแลเชิงเทคโนโลยี ที่จะเป็นโจทย์ความต้องการที่สำคัญของภาค ผู้ประกอบการ ภาคเศรษฐกิจ ที่จะได้มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาหนุนเสริมในการสร้างความเข้มแข็งและการเติบโตอย่างมั่นคง ซึ่งในส่วนนี้ก็จะนำสู่ในเรื่องของการวางภาวะวางอนาคตของประเทศไทยอย่างเป็นระบบต่อไป วช.มุ่งหวังว่าการพัฒนางานวิจัยในลักษณะของโครงการประเทศไทยในอนาคต หรือ Future Thailand จะเป็นรูปแบบที่มีความสำคัญสำหรับการนำส่วนของตัวชุดข้อมูลและผลสำเร็จในการฉายภาพอนาคตสำหรับการวางกลไกให้กับ การพัฒนาในแต่ละมิติทั้งภาคเศรษฐกิจอุตสาหกรรมเกษตรกรรมและภาคบริการ และยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการออกแบบนโยบายสาธารณะ นโยบายทางสังคม และการที่จะผลักดันให้เกิดการเตรียมความพร้อมในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคต ในส่วนนี้วช.ต้องขอขอบคุณทางสถาบันคลังสมองของชาติเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้ให้การสนับสนุนในการดำเนินการในเรื่องการพัฒนาชุดข้อมูลมาอย่างต่อเนื่อง ต้องขอขอบคุณทางสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ที่ได้มีการส่งเสริมผลักดันในการที่จะร่วมพัฒนากลไกดังกล่าว รวมถึงผู้เกี่ยวข้องทุกส่วนที่ได้มีการจัดกิจกรรมในวันนี้ และการสัมมนาออนไลน์ในครั้งนี้คิดว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง แล้วก็เป็นเวทีสำคัญในการที่จะร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น การกำหนดแนวทางในการนำสู่ ชุดข้อมูลสำคัญ เพื่อผลักดันขับเคลื่อนในส่วนของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ และการนำผลงานวิจัยไปใช้ประโยชน์ในเชิงบริการตามเป้าหมายของประเทศต่อไป ขอบคุณค่ะ